Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
สวัสดีครับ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 
โอเค นิลา
อ่ะ คอลเลคชันใหม่ของ
โทษที
Uniqlo
Uniqlo
เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
มองกลางจ้า
อ่า
ก็ ลุควันนี้ครับผม Fall Winter Uniqlo ครับ
ครับผม
มากับธีม
อ่า
Revisiting Classic
Revisiting
จริงๆ คือการกลับเข้าไปในช่วงคลาสสิก แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ความคลาสสิกมันกลับมามีชีวิตขึ้นมา
อ่า
ด้วย Uniqlo ครับผม
ลุคที่เราใส่วันเนี้ยเอออย่างเสื้ออย่างกางเกงอะคะเป็นไงบ้าง
จริงๆอาจจะดูแบบ complex อาจจะดูมีหลาย layer แต่จริงๆอ่ะ base มันง่ายมากๆ ผมใส่ตั้งแต่แค่อ่ะพูดง่ายๆนะเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ แต่ผมแค่เสริม layer เข้ามา
อ่า
ให้มันมีความ fall winter ให้มันมีความลุกเล่น เพราะว่า inspiration จากลุคเนี้ยผมได้ inspiration มาจากการไป ย่านเมืองกรุงเก่า ความคลาสสิกของประเทศไทย หลายคนอาจจะถามว่า fall winter มันใส่ในไทยได้จริงหรือเปล่า
อืม
ทำไมเสื้อผ้ามันดูหนาจังเลย มันดูใหญ่ มันดูแบบ หลายชั้น ประเทศไทยมันเมืองร้อน แต่นี่แหละครับ เวลาเราไปเที่ยวคาเฟ่อะ เราก็ต้องอยากแต่งตัวเราก็ต้องอยากสนุกใช่ไหมล่ะ
อ่า
ผมก็มีการ layer 3ชั้นก็จริงแต่ข้างใน Uniqlo U Airism
อ่า ระบายอากาศได้
มันระบายอากาศครับ กางเกงยีนดูเหมือนจะไม่สบายมาก เพราะว่ากางเกงยีนของ Uniqlo เขานุ่มเขาใส่สบายไม่อึดอัด
อ่า
เออ
เสื้อตัวข้างใน hoodie เป็นซิปครับผม แล้วก็ผ้าจริงๆไม่ได้หนามาก แต่ความพิเศษของเขาคือทรงที่ดีมากๆ แล้วก็แจ็คเก็ตตัวสุดท้ายมีความคลาสสิกฮัจเพิ่มเห็นไหม
อ๋อ มีลูกเล่นมีลูกเล่น
เห็นไหม ฮัจเพิ่ม
อ่ามีลูกเล่นมีลูกเล่น
มันมีความเป็น
อ่า
เปิดแล้วกรี๊ดเลยตกใจเลย
ลาย เป็นลายตาราง ก็คือมีความคลาสสิก ไม่ใช่แค่นั้น
เออ
มีกำมะหยี่
ของทอง
เห็นไหมแค่นี้มันก็สามารถ up step แฟชั่นแล้วก็ up look เข้ามาได้แล้ว มีความเป็น fall winter แล้ว แล้วก็ไม่ร้อนด้วย สามารถไปเที่ยวในย่านเมืองกรุงเก่าสบายๆมากเลยครับผม
แต่ถ้าร้อนจริงๆก็คือสามารถถอดได้โดยที่ข้างในยังหล่ออยู่ถูกไหม
ใช่ ถูกครับผมนี่
อ่า
ใส่แค่นี้ก็
อ่า โอเคพรีเซนเตอร์ต่ออีก4 ปี
อ่ะอันไหนแล้วลองถอดโชว์ใหม่ดิ
ถอดไปแล้วถอดไปแล้ว เดี๋ยวเสื้อไม่ถอดแล้ว ขออนุญาตใส่คืน
เรียกว่าในตู้ของไมกี้นี่ก็คือ Uniqlo นี่คือแบบ
ผมบอกเลยว่าผมเป็นแฟนคลับ Uniqlo มาก
อ่า
โอ้โห เสื้อผ้าบนราวหรือว่าจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับผมอาจจะเห็นผมใส่อยู่แล้วแหละ คือ เสื้อ base อ่ะเขาจะเรียกกันเป็นเสื้อ base เนาะ เสื้อยืดกางเกงยีนหรือว่าเสื้ออะไรที่มันแบบเป็น casual wear หรือว่าเป็น everyday ของผมอ่ะ มันคือ Uniqlo เลยครับ Uniqlo ล้วนเลย ใช่
ถือว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์เราเลยใช่ปะ
ตอบโจทย์มากครับผมก็ใส่สบายแล้วก็match ง่ายมาก แล้วก็มีหลายสีให้เลือกมีหลายเนื้อผ้าให้เลือกด้วยครับผม แล้วก็ยิ่งคอลเลกชันนี้เขายิ่งนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆ มันยิ่งเป็นความแบบความพิเศษของ Uniqlo อยู่ตรงนี้แหละครับ
อืมฝากหน่อยครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผม
สายแฟร์ทั้งหลาย
ฝากสายแฟชั่นทุกคนด้วยครับผมจริงๆไม่ต้องสายแฟชั่นก็ได้เพราะว่า Uniqlo เขาทำมาตอบโจทย์ทุกคนอยู่แล้วทุกไลฟ์สไตล์อยู่แล้วก็
อ่า
ฝาก Uniqlo ด้วยครับผมกับคอลเลคชันใหม่ Fall Winter 2025 ครับ
อืมนี่ละนี่ละ อยากหล่ออยากหล่อต้องใส่เหมือนไมกี้
ใช่ครับผม
ถ้าใส่แบบหล่อแล้วใส่แล้วหล่อเหมือนไมกี้เลยไหม
ผมว่าทุกคนที่ใส่ Uniqlo ไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนหล่อสวยแน่นอนครับ
อ่า ลองก่อนเลย
อุ๊ยยากแล้วเรื่องนี้
อ่าโอเคขอ อนุญาตถามเรื่องของเรา
ครับผม
ล่าสุดเรื่องเซ็นเรื่องสัญญากับพี่ปิ๊ก
อืมครับ
ที่สิ้นสุดกันไปค่ะ
ครับผม
อันนี้คือยังไงคะเราเป็นการตัดสินใจของไมกี้
ก็จริงๆก็เหมือนตามที่ประกาศเลยครับผมเป็นการหมดสัญญากันครับผม
อืม
อืม
ใช่
ตัดสินใจยากไหมกับการที่ไม่ไปต่ออะไรเงี้ยค่ะ
ก็ ถ้าถามว่าไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ยากเพราะว่าเรามีการคุยกันมา ระยะหนึ่งแล้วด้วยแหละครับผมเรื่องการสิ้นสุดสัญญากันคือก่อนที่สัญญาจะสิ้นสุดอะเราก็ต้องมีการคุยกันก่อนอยู่แล้วแล้วก็เป็นอันตกลงกันทั้งสองฝ่ายว่าจะเป็นตามนี้คือจริงๆก็
อืม
ที่ประกาศไปก็ ชัดเจนมากๆเลย
เหตุผลที่เราแบบไม่ต่อสัญญา หลักๆเลยคือเรื่องอะไรอะคะไมกี้
อืม ก็ มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรหลักหรอกครับผมก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นอีก part หนึ่งในการทำงานของผมที่ผมอยากจะ ลองทำดู
อืม
เอาจริงๆก็ต้องขอขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆเขาก็พาผมเข้ามาวงการแล้วก็เราอยู่ด้วยกันมา5ปีแล้วจริงๆมันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่สั้นแต่ว่าด้วยช่วงที่เราเตรียมตัวกันแล้วก็ละครเรื่องแรกกว่าจะ on ตั้งแต่ตอนถ่ายก็3ปีแล้วแล้วก็เราอยู่กันมาก็เป็นความทรงจำที่ดีต่อกันครับผม
อืม ทางพี่
ก็ยังทำงานกับพี่ปิ๊กอยู่เหมือนกันครับ
พี่ปิ๊กว่าไงครับการโบยบินครั้งนี้
ตอนที่เราตัดสินใจตอนที่เราไปบอกพี่ปิ๊กว่าเออแบบ
อืม ไม่ต่อสัญญานะ
ก็คือเขาไม่ต่อสัญญานะอะไรเงี้ยพี่ปิ๊กว่าไงบ้าง
ก็จริงๆเขาก็ support นะครับผมแล้วก็อย่างงานที่เป็นสัญญาต่อเนื่องมาจากของพี่ปิ๊กเราก็ยังทำงานด้วยกันตามปกติก็ไม่ใช่ว่าเรา
ขาดกันเลย
แบบใช่ไม่ใช่ว่าขาดกันครับ
พี่ปิ๊กมียื้อบ้างไหม ว่าแบบอ่ะ
ถามว่ายื้อไหมก็
ให้ติดตัดสินใจใหม่ไหมหรือแบบ
คือเป็นการตกลงกันเป็นที่สิ้นสุดแล้วว่า5ปีนี้เราก็แบบเราพอใจแล้วแล้วก็ทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาก็โอเคกับการตัดสินใจของผมแล้วก็ต้องขอบจริงๆคืออยากขอบคุณพี่ปิ๊กมากๆครับ
การตัดสินใจครั้งนี้อะไรที่ยากที่สุดสำหรับเรา
อะไรที่ยากที่สุดเหรอครับ มัน จริงๆมันก็ไม่ได้ยาก นะครับทุกเรื่องมันมีเรื่องยากอยู่แล้ว อาจจะเป็นเรื่องอนาคตแล้วกันครับผมที่อาจจะยากเพราะว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่เคยลอง
บางคนแบบ
อย่างตอนนี้จุดมุ่งหมายของเราคือยังไงคะ
หลังจากที่เป็นมาดูแลตัวเอง
ก็ อยากจะ รับงานที่หลากหลายขึ้น ครับผมล่าสุดผมก็ได้รับบทเป็นพิธีกรก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเป็นสิ่งใหญ่มากๆในชีวิตที่ผมไม่เคยลองทำแล้วผมก็อยากจะเรียนรู้มันแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสหลายๆโอกาสมากขึ้นในอนาคตด้วย
คือการออกมาดูแลตัวเองแบบหลายหลายคนก็จะรู้สึกแบบมันก็จะมีความกลัวอยู่ลึกๆตัวไมกี้มีเรื่องกังวลไหม
อืม
การรับงาน
ใช่ในการรับงานในการแบบอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ส่วนตัวผมไม่ได้กังวลนะครับ ก็ตามหลักการของการทำงานแล้วกันครับผมตอนนี้ผมก็บิวทีมใหม่ก็มีการเปิดบริษัทใหม่แล้วในชื่อ M Prime ก็รับงานผ่านบริษัทตัวเองด้วยแล้วก็ส่วนใน part อื่นๆในการทำงานเดี๋ยวก็ต้องคงต้องลองผิดลองถูกกันไปเรื่อยๆครับผมแต่ก็ไม่ได้เป็นที่กังวลมาก
เหตุผลที่เราอยากมาดูแลตัวเองค่ะเพราะว่า ยังไงคือ5 ปีบางคนอาจจะมากบางคนอาจจะน้อย
อืม
แต่แบบเราก็คือตัดสินใจเลย5 ปีเราออกมาดูแลตัวเอง
ผมว่ามันเป็นเหมือนยุค ไม่ใช่ยุคอะเป็นการเปลี่ยนผ่านในชีวิตแล้วกันครับเหมือนถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเราเรียนจบมัธยมเวลาเราจะเข้ามหาลัยเราก็ต้องมีการตัดสินใจผมก็รู้สึกว่าโอเคเราทำงานมาแล้ว part การเข้ามาในวงการหรือว่า part การรับงานต่างๆ5ปีแรกของเราอะมันผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านมาได้ด้วยดีผมก็รู้สึกว่า part เนี้ยมันคงจะเป็นการตัดสินใจในครั้งใหม่ในการใช้ชีวิต
มันไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มี
กับพี่ปิ๊ก
ไม่มีครับ
ในแง่ของงานในแง่ของการร่วมงานกันความคิดทัศนคติตรงอะไรแบบ
ก็มีการพูดคุยกันครับผมถึงทัศนคติในการทำงานหรือว่าการมอง direction อะไรต่างๆแล้วก็ ก็ไม่ได้มีปัญหาครับผม
แล้วเรื่องงานล่ะเราโอเคเรา happy ไหมในเรื่องของตัวงานที่พี่ปิ๊กตอนที่อยู่พี่ปิ๊กแล้วแบบมีงานเขารับให้ปริมาณงานเราโอเคไหมหรือมากไปหรือน้อยไปยังไง
happy ครับ happy โอเคครับ คือทางฝั่งพี่ปิ๊กเขาก็เป็นผู้จัดการดาราที่ถือว่าเป็นมืออาชีพมากแล้วเขาอยู่มาทุกยุคแล้วจริงๆเอาจริงๆผมก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากเขาด้วยเช่นกันครับ
แสดงว่าไม่เกี่ยวกับว่างานเราน้อยเราเลยออกมาดูแลตัวเองดีกว่าหรือว่า
อ๋อไม่ไม่ครับ
เหตุผลเรื่องของตัว
ไม่ครับ
เนื้องาน
ในเรื่องของการทำงานมันไม่ได้เป็น ประเด็นสำคัญในการที่ผมหมดสัญญากันแล้วก็ไม่ได้ต่อสัญญากันครับ
อันนี้มีผลกับทางช่องสามไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีก็คือเราก็ยัง
เพราะว่าผมยังมีสัญญากับทางช่องสามอยู่ใช่
สามารถรับงานกับ สัญญากับช่องสามยังเหมือนเดิม
ยังเป็นเหมือนเดิมครับ
เพียงแต่สัญญากับพี่ปิ๊กก็คือสิ้นสุด
สิ่งที่เปลี่ยนไปแค่management ของการเป็นแบบการรับงานหรือว่าการติดต่องานเฉยๆครับ
แล้วตอนนี้พอออกมาดูแลตัวเองมันเป็นยังไงบ้างงานที่มีเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างตอนเนี้ย
โอ้ ก็ใหม่นะครับแต่จริงๆคือผมก็ไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่รับงานเองทั้งหมดตอนนี้ผมก็มีทีมแล้วก็มีคุณแม่กับพี่ชายที่คอยช่วยดูอยู่ด้วยครับผม
อืม
ก็พยายามฟอร์มทีมกันอยู่
ตอนนี้
เหมือน
ยัง
เขาบอกไหม
เราเองก็
บทบาทเป็น
คะว่า
มีตัด
CEO ไหมคะเราเป็น
CEO ตัดสิน
เออ
CEO ของบริษัท
ใจว่า
ผมไม่ถึงขั้น
ไหมคะ
CEO ไมกี้
CEO หรอกพูดเยอะผมก็เขินนะ แต่ถ้าใช่ไหมก็คงใช่แหละครับใช่ CEO ก็ อยากจะลองดูเหมือนกันครับผมก็เป็นอีก part หนึ่งที่น่า
แสดง
เราได้ปรึกษาใครไหมลูกในแง่ของการก่อนตัดสินใจว่าแบบเอ้ยเพื่อหา
เรียนรู้ ปรึกษาครับ
ใช่เพื่อแบบดูหลายๆหลายๆอย่างหลายๆมิติอะไรเงี้ย
ปรึกษาด้วยแล้วก็จากการเรียนรู้ตลอด 5 ปีที่ทำงานมาในวงการนี้ด้วยครับทั้งคุณแม่ทั้งพี่ชายแล้วก็ญาติผมรวมถึงแม้กระทั่งทีมของพี่ปิ๊กเองก็มีการปรึกษากันมีการคุยกันตลอดครับ
อืม
อย่างแฟนคลับค่ะก็ค่อนข้างใจหายกันในการตัดสินใจครั้งนี้อะไรเงี้ย
อืม
เราพอจะรู้ feedback ใช่ไหม
ก็ feedback ของแฟนคลับก็ยัง support ผมก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆที่ยังอยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ยังอยากจะเห็นผลงานผมในอนาคตครับ
ตอนนี้เห็นมันมีเรื่องของการปิดบ้าน
ครับผม
ปิดเพจแฟนคลับด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ คือจริงๆอ่ะ
อันนี้มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงปิด
อันนี้ ถ้าเกิดอะไรขึ้นผมคงไม่รู้ในรายละเอียดแต่ว่าตอนนี้เขาปิดตัวผมก็รู้สึกใจหาย ใจหายจริงๆเพราะว่าบ้านแฟนคลับคือ ด้วยนโยบายของบริษัทพี่ปิ๊กอะครับเขาก็ไม่ได้ทำเป็น official หรือว่าเป็นบ้านหลักหรืออะไรขนาดนั้นแต่ว่าก็เป็นบ้านที่อยู่มานานที่สุดที่เขาปิดตัวลงผมไม่แน่ใจเลยว่าเขามีแบบ เรื่องอะไรแต่ผมที่รู้แน่ๆคือเขาแบบ support แล้วก็ยังคง support อยู่ครับ
อืม
อันนี้เป็นของแฟนคลับเขาเปิดต่อตั้งกันขึ้นมาเองใช่ไหมคะเพจเนี้ย
ใช่ใช่ครับ
แล้วเขาก็ตัดสินใจปิดลง
ใช่ครับแต่ว่าเรื่องของแฟนคลับ คือ ใน part ของผมผมเป็น นักแสดงอ่ะผมจะไม่รู้ว่า
มีกระบวนการยังไงอะเนาะใช่ไหม
ใช่ว่าเป็นเขาเป็นยังไง
อืม
คือเพราะปกติแล้วเวลาแฟนคลับเขามีอะไรเขาก็จะติดต่อไปทางพี่ปิ๊กเป็นส่วนใหญ่
อืม
ผมจะรู้แบบหน้างานเป็นหลัก
อ่า
เราเสียใจไหมเสียดายไหมเพราะบ้านนั้นก็คือแบบเป็น
เสียใจ คือก็อย่างที่บอกผมใจหายแต่ก็เข้าใจครับผมถึงเหตุผล ว่าทำไมเขาถึงปิด
อืม เหตุผลคืออะไรเหรอคะถ้างั้น
<laughs> ก็คง แต่ละคนคงมีเหตุผล ก็ครับ
แต่เราก็ขอบคุณความรักที่เขาให้เสมอ
อืม อืมให้มา
ใช่ขอบคุณมากๆแต่ตอนนี้ก็เหมือนจะมีบ้านใหม่
อืม อ่ามีบ้านใหม่ตอนนี้พลังก็เหมือนว่ากลับมาเหมือน
อ๋อ มารวม
<laughs> ใช่
เดิม
ตัวกันใหม่
ครับ ก็เป็นความรู้สึกที่ เหมือน roller coaster นะตั้งแต่ หมดสัญญานะครับปิดห้างใหม่รับงานเองรับงานละมันเป็นช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าท้าทายมากๆในทุกๆวันเลย
แต่ว่ามองว่าตอนนี้คือกำลังผจญภัยอยู่
<laughs> โอ้ยผจญภัยเลยเหรอ
กำลังผจญภัย
ก็ ผจญไม่ใช่ภัยแล้วกัน
เออเปลี่ยนคำใหม่เหรอ
จนความท้าทาย
<laughs> ผจญงานผจญงานผจญชีวิตผจญชีวิต
เออ เออ
ตอนนี้เราโอเคใช่ไหมในเรื่องของหลายๆอย่างไมกี้
โอเคครับผมโอเคมากๆเลยครับ
เริ่มจัดการได้ดีขึ้นไหมตอนนี้เป็น
รับมือจัดการยังไง
ดีครับผมก็มีเวลาได้แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนที่คอยให้คำปรึกษาอยู่เยอะมากๆครับผมจริงๆขอบคุณทางช่อง3ด้วยเหมือนกันที่เขาก็ให้คำปรึกษาที่ดีด้วย
ตอนนี้ในของแฟนคลับอะค่ะในกลุ่มแฟนคลับก็ยัง support เราอย่างเหนียวแน่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เท่าที่เราดู ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับแฟนคลับใช่ไหมในการที่จะแบบ
ใช่ครับ อ่า ผมก็หวังว่าจะไม่ครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้ คือด้วยตัวผมเองอะผมจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องของการจัดการงานของทางแฟนคลับครับผมคือ
อืม
แฟนคลับผม ก็ น่ารักครับก็รักเสมออยู่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเขาจะอยากจะมาหรืออยากจะไปหรืออยากจะทำอะไรผมให้อิสระเขาแบบ
อ่า อ่า
เคารพมากครับ
อยากบอกอะไรกับแฟนคลับทุกคนไหมคะเพราะตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบ
รักมาก ใช่ คืออยากจะบอกแฟนคลับทุกคนว่า ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้มีผลงานทางทีวีหรือว่าทางละครหรือทางอะไรให้หลายๆคนได้ดูกันหรือว่าได้รับความสุขกันเหมือนที่เคยผ่านมา แต่ว่าขอขอบคุณเลยที่ยังอยู่ด้วยกันแล้วก็ยังคอย support ในทุกๆงานทุกๆด้านทุกๆ aspect ในการไม่ใช่แค่ part งานแต่ว่าใน part ของการใช้ชีวิตด้วยใน part ส่วนตัวด้วยคือ ขอบคุณมากๆครับผมแล้วก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไป อีกนานๆนะครับ
ครับตอนนี้
เพราะตอนนี้ก็มีให้ติดตามเรื่องรายการใช่ไหมไอพี่อะรายการ
ใช่ครับก็บทบาทใหม่เป็น
ดูรายการไปก่อน
พิธีกรใช่
อ่าช่องอะไรนะช่องอะไรนะ
ช่อง Workpoint ครับ
อ่าจะออกด้วยนะจะออกด้วยนะเออจะออกด้วยนะ
ได้ด้วยนะ ออนแอร์เมื่อไหร่นะออนแอร์เมื่อ
เออ
<laughs> ตอนนี้ช่วงเดือนตุลาครับ
เออ เออ
ใช่ครับ
สว่างคาตา
นะ
ความหลากหลายของงานก็จะมีแบบนี้มากขึ้นเรื่อย
ก็หวังว่าอนาคตจะมีความหลากหลายมากขึ้นเรื่อยๆก็ผมเป็นคนที่ชอบลองเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างอยู่แล้วครับผม
เมื่อกี้ต้องขออนุญาตนิดนึงพี่ปิ๊กก็มาร่วมงานนี้ด้วยมีโอกาสได้เจอกันไหมคะ
ใช่ครับ เจอกันครับเราอยู่ในห้องแต่งตัวด้วยกัน
ๆอืม
อ่า
ก็คือ อย่างที่บอกไปอย่างที่ประกาศไปอะครับผมคือผมอะหมดสัญญากับพี่ปิ๊กก็จริงคือการรับงานหลังจากนี้ของผมผมก็จะรับงานผ่านบริษัท M Prime ของผม
อืม
แต่ว่าอย่างงานในวันนี้มันเป็นงานที่เกี่ยวเนื่องมาจากสัญญาเดิมผมก็ยังมีการทำงานกับพี่ปิ๊กเหมือนเดิมไม่มีอะไรที่แบบเหมือนเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีอคติไม่มีอะไรต่อกันเลยคือทุกอย่างเป็นปกติมากก็ไม่อยากจะให้ทุกคนกังวลในจุดนี้ครับ
อ่า อ่าเพราะเมื่อกี้พี่เออหลายมีหลายตัวไหม
อืม
ที่ยังค่ะ
ที่ค้าง
อยู่กับ มาจากสัญญาเก่า
ก็ เรื่องรายละเอียดผมอาจจะยัง ไม่สามารถพูดได้ทั้งหมดแต่ว่าก็จะมีอย่างพวกตัวสัญญาที่เกี่ยวเนื่องมา ก็ยังจะสามารถทำงานร่วมกันกับพี่ปิ๊กได้อยู่ครับ
เพราะอย่างเมื่อกี้พี่ปิ๊กก็บอกว่ามาดูแลสองหนุ่มนั่นหมายความ
สองหนุ่ม
ใช่ครับ
ว่าไมกี้กับกองทัพพีค
ถูกครับ
เราก็ยืนยันว่าตรงนี้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพี่ปิ๊กกับเรา
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแค่หมดสัญญากันตามปกติเลยครับ
อ่า อ่า
ใช่ครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่หลายคนก็เป็นห่วงเหมือนกันตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดน่าน
อ่าให้กำลังใจคน
ใช่ ผมก็เป็นห่วงมากคือจริงๆอะติดตามข่าวนะไม่ใช่ตั้งแต่น้ำตั้งแต่ที่เขาประกาศว่าพายุจะ
น่านหน่อย
อายุอืม
เข้า แล้วก็เพราะว่าบ้านผมก็ภาคเหนือด้วยผมก็เป็นกังวลกับที่บ้านด้วยเหมือนกันแล้วก็ไม่คิดว่าจะหนักขนาดนี้
อืม อืม
ก็ส่งกำลังใจให้ทุกๆคนที่จังหวัดน่านด้วยนะครับผมที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวดีๆแล้วก็ขอภาวนาให้ฟ้าฝนเป็นใจ
อืม
หยุดตกแล้วก็ กลับคืนมาสู่สภาวะปกติได้ดีครับผม
ตอนนี้น้ำเหมือนมันก็กระจายไปทั่วหลายๆพื้นที่เลย
แล้วก็ สถานการณ์ ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่
อืม ใช่ครับผมก็ต้องเฝ้าระวังนะครับแล้วก็อยากจะฝากทุกคนอีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะฝากศึกษาวิธีการรับมือภัยน้ำท่วมที่ถูกวิธีด้วยเพราะว่าทุกคนจะได้ปลอดภัยครับ
อืม อืม ที่ผ่านมาเคยมีประสบการณ์ที่อยู่ในสถานการณ์ที่น้ำท่วมไหมที่
ผมอะโชคดีว่าไม่เคยบ้านไม่เคยน้ำท่วมเพราะว่าจังหวัดลำปางอะโซนบ้านผมมันจะอยู่แบบ
อืม อยู่สูงใช่ไหมอืม
อยู่สูงนิดนึงใช่ครับผม
แต่ว่าสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของแต่ละคน
ใช่ครับคือเป็นห่วงมากๆคือถ้าเกิดว่านึกว่าตัวเองเป็นคนโดนนะก็ เราก็คงจะ
อืม ทุกข์
อืมใช่
ก็แปลว่าตอนนี้คือทางที่บ้านก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไรถูกไหมคะ
ทางบ้านผมไม่ได้รับผลกระทบอะไรครับ
ทางญาติญาติที่อยู่จังหวัดใกล้เคียง
ผมคือญาติๆผมไม่ได้มีที่จังหวัด
อื่นๆเลย
น่านใช่
ก็เลย
อืม
แต่ก็เป็นห่วงเพราะว่าคือภาคเหนืออยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่จังหวัดเองอะแล้วก็ทุกคน
ย้ายมา อืม
อืม
เหมือนเป็นเพื่อนพี่น้องกัน ก็จังหวัดน่านผมก็ไปเที่ยวบ่อย ก็รู้สึก เป็นห่วงแล้วก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้ครับ
คิดว่าสิ่งไหนที่สำคัญที่สุดในภาวะที่แบบนี้
สติครับ
อืม
สติสำคัญที่สุดครับผมอยากจะให้ทุกคน อย่างที่บอกครับผมอยู่รอดปลอดภัยมีสติครับ
อืม อืม
ให้กำลังใจคนไทยหน่อยค่ะ ไม่ว่าทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราคนไทย
การตอนอืม
ก็
แบบ support กัน
สำหรับทุกๆคนนะครับเราคนไทยเรา support กัน
เออ
มีอะไรเราช่วยเหลือกันนะครับผม
อืม
อืมเอาใจช่วยเนาะกำลังใจ
คนไทยเรารักกันครับ
ค่ะแค่นี้เลย
อืม
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
มองตรงหน่อยลูก
มีเรื่อง เห็น
ไมกี้มองกลางแล้วเดี๋ยวเบี่ยงมาทางนี้นะเอามองกลางก่อนก็ได้ค่ะ เราก็มอง
นิ่งลูกภาพนิ่งภาพนิ่ง
เหมือนโดนแซวแล้วลูก
นิ่งๆหล่อๆมองกล้องพี่เขา
เนี่ยแล้วก็จะนิ่งไม่ได้แล้วเลยอะ
เห็นไหมพี่ออนพี่ออน
ซ้ายครับซ้ายค่ะซ้ายเลย ฮะ
ไมกี้ไมกี้
อ๋อพี่ออนอ๋อออน
ไหนสวยไหมแท็กมา
ไมกี้ซ้ายอันหนึ่ง
เห็นเลยใช้หน้าที่โดยใช้เหตุ ใส่
ภาพนิ่งหรือวิดีโอครับโอเคครับ
อ่ะฝั่งนี้ภาพนิ่งค่ะ
ฝั่งนั้นก่อนมา